เออเข้ามาทำไม
พ่อใหญ่อยู่บ่พ่อใหญ่
อยู่อยู่เข้ามาเข้ามา
ไปเปิดประตูกันไปแล้วนี่เนี่ย
เข้ามาเข้ามา โอ้ยฮ้อน
อุ้ยฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย พ่อใหญ่ ข่อยมีข่าวดีมาบอกเจ้า
เอาอันไหนอีก
ว้ายพ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดอีหยัง
โอ้ยว่าสิซักผ้าฮ้อนก็เลยเศร้าเมื่อย
เตี้ย อุ้ยพ่อใหญ่ คันบ่แม่นเจ้าข่อยบ่บอกให้มึงดูข่อยคาแดดมาฮ้อนเหียแตกเหียแตน
อิหยังล่ะ
พ่อใหญ่ อย่าเว้าไปเด้ออย่าเว้าไป ข่อยมีข่าวดีมาบอกเจ้า ในบ้านเขาจะมารับซื้อเงินยังวะ
เอาซื้อเท่าใดล่ะคือสิดีแท้
ว้ายจะมีบ่ใบร้อยที่เลขท้ายลงท้ายด้วยเลขแปดจะมีบ่พ่อใหญ่
เอาซื้อเท่าใด
ก็ซื้อใบละห้าสิบบาท
จ่ายสดเลยบ่
แม่น
เอาคือดีแท้
ดีคักดีแน่พ่อใหญ่จะมีบ่
เอาเบิ่งกันเด้อสันเบิ่งกันเด้อสันเด้อ
จะมีบ่ บังดูบังดูมีบ่
โอ้คือดีแท้วะ
เออ ดีกันยังวะ
แปดดิ
แม่น
เอาที่ใบหนึ่งตัวล่ะ
ใส่
ใบหนึ่งพอดีตัวน่ะ เห็นบ่
อุ้ยแม่น
โอ้ใบหนึ่งพอดี
ลงท้ายด้วยเลขแปดด้วยพ่อใหญ่
โอ้ยคือโชคดีแท้วะ
โชคดีนั่นละขอยสิเอาไปแลกให้เจ้าได้อพ่อใหญ่
ท่านเขาบ่น้อบัดนี้เนาะ
โอ้ยนั่นละขอยสิฟ้าวไปพ่อใหญ่จะรู้จักบ่ว่าเป็นหยังเขาจังเอาลงท้ายด้วยเลขแปด
บ่ก็บ่ล่ะเนาะ
เลขแปดเป็นเลขดีเลขเงินเลขทองว่าสั่นเขาว่าเขาเลยอยากได้
อ๋อซั่นบ่
เป็นเลขมงคลว่าสั่น ขอยสิจ่ายเจ้าก่อนนะพ่อใหญ่ ขอยสิจ่ายเจ้าก่อน อาเจียข่อยคร้านมาอีกข่อยบ่อยากมาอีกข่อยสิจ่ายเจ้าก่อนเอานี่ห้าสิบบาทพ่อใหญ่
โอ้ โอ้ได้ตั้งห้าสิบบาท
แม่น พ่อใหญ่ บอกแล้วข่อยไปก่อนเด้อ
ไปไปเจ้าสิบ่ทันเขา
ข่อยสิบ่ทันเขาข่อยสิไปก่อนพ่อใหญ่
ไป
โอ้ยเสียงรถก็ได้เนาะ คักแน่
เอา
เออ เอาข่อยสิไปก่อนเด้อพ่อใหญ่ไปก่อนไปก่อนข่อยสิบ่ทันเขาไปแล้วเด้อโชคดีค้ำคูณ
ไปไปไปสิบ่ทันเขา เดี๋ยวเขาสิหา สิหาบ่อีกมันมีบ่
เออเออเออคันมีเจ้ากิ้งกางหาข่อยแล้วเด้อพ่อใหญ่เจ้าจื้อได้บ่หมายเลขโทรข่อย
เออ ในในใน
จื้อได้อยู่แม่นบ่พ่อใหญ่ล็อกไว้แล้วแม่นบ่
แล้ว
ล็อกไว้แล้วแม่นบ่
มีมีมี
เออ
ไปมันสิบ่ทันเขา
นั่นล่ะ อุ้ยรถก็หลายรถหลายคักหลายเนี่ยขอยไปก่อนนะพ่อใหญ่
ไปไป
สิบ่ทันเขาอุ้ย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 ไปก่อนพ่อใหญ่
ไปไปมันสิบ่ทันเข้าเข้า เอ้ยเฮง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  คำคูณคำคูณ เออได้ห้าสิบบาท เอ้ยมันจะเท่าเลยมื้อนี้ ขอบคุณขอบคุณเด้อ เอ้ย ขอบคุณขอบคุณหามึงอีกก่อน เฮ้ยคือดีแต่ว่าหามึงอีกก่อนนะหาเดี๋ยวมันมี
อุ้ย พ่อใหญ่ จะขอยสิฟ้าวไปเด้อขอยสิฟ้าวไปอุ้ยมื้อนี้คือโชคดีโชคหมานแท้ได้มาร้อยหนึ่งได้กำไรห้าสิบโอ้ย ดีใจดีใจ ไปก่อนเด้อพ่อใหญ่ เฮ้ยหมานแต่เช้าเลยมื้อนี้